ข้าวโพดอร่อยไหมภู น้องภู ข้าวโพดอร่อยไหม ข้าวโพดอร่อยไหม อร่อยทำหน้าไงลูก อร่อยทำหน้าไงข้าวโพดอร่อยไหม ข้าวโพดอร่อยไหม ข้าวโพดอร่อยไหมทำหน้างี้อร่อย เอาเก็บกินดีๆข้าวโพดอยู่ไหน ภู ข้าวโพดน่ะ นู่น อร่อยอีกเม็ดหนึ่ง ลน เก็บเร็ว การ์ตูนถึงไหนแล้ว เอากินเป็นฝักไปเลย เอาไปเลยเอา
<laughs>
กัดกัด กัด นั่นแหละกัดไป
แทะเลย
แค่ตรงกลางสิลูกแค่ตรงกลางเนี่ย
ตายตาย
เอ้ยตรงจุกไม่ได้ลูก นี่ พอแล้ว